สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำวิธีการใช้ Google Classroom ผ่านระบบ มือถือนะครับ ว่าจะมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับนักเรียนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ให้นักเรียนไปดาวน์โหลด นะครับ Google Classroom ที่ Play Store นะครับ ส่วนถ้านักเรียนใช้เป็นiOS นะครับ ให้นักเรียนดาวน์โหลดที่ App Store ครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ค้นหา Google Classroom นะครับ จากนั้นก็ติดตั้งครับ หลังจากที่นักเรียนดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปที่แอปพลิเคชัน Google Classroom ครับ จากนั้นก็กดเริ่มต้นใช้งานครับ จะสังเกตได้ว่านะครับจะมี 2 บัญชีที่ ใช้งานอยู่ใน Google Classroom นี้นะครับ ซึ่งนะครับนักเรียนสามารถจัดการบัญชีในอุปกรณ์นี้ได้นะครับ โดยไปที่การจัดการบัญชีครับ หลังจากนั้นเพิ่มบัญชีอื่นครับ ให้นักเรียนลงชื่อเข้าใช้โดยใช้บัญชีที่ได้รับจากคุณครูที่ปรึกษานะครับ พร้อมด้วยรหัสผ่านนะครับ บัญชีที่ได้รับไปจะเป็น บัญชีที่ต่อท้ายด้วย @srithatpit.ac.th นะครับ พิมพ์อีเมลครับ คุณครูจะยกตัวอย่างของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 นะครับ @ศรีธาตุพิษพิมพ์ให้ถูกนะครับ srithatpit.ac.th ครับ กดปุ่มถัดไปครับ หลังจากนั้นป้อนรหัสผ่านครับ กดปุ่มถัดไปครับ เมื่อลงชื่อเข้าใช้ครั้งแรกนะครับ Google จะให้ เงื่อนไขในการใช้งานนะครับ นักเรียนต้องกดปุ่มยอมรับครับ ด้านล่างครับ ครั้งแรกนะครับ การเลือกบทบาทของนักเรียน นักเรียนจะต้องเลือกบทบาทฉันเป็นนักเรียนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ อนุญาตนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ หลังจากที่นักเรียนเข้าสู่ Google Classroom แล้วนะครับ จะมีห้องเรียนต่างๆขึ้นมานะครับ ที่หน้าจอหลักนะครับ ให้นักเรียนกดปุ่มเข้าร่วมทุกรายวิชานะครับ การที่นักเรียนกดปุ่มเข้าร่วมนะครับ หมายความว่านักเรียนเข้าร่วมในชั้นเรียนนั้นๆนะครับ หากนักเรียนต้องการเข้าร่วมให้ครบทุกรายวิชาจะมีเมนูที่มี3ขีดนะครับ ให้นักเรียนกด1ครั้งครับ แล้วเลือกชั้นเรียนครับ จากนั้นก็เข้าร่วมให้ครบทุกรายวิชาครับ เมนูหลักนะครับ ชั้นเรียน เข้าร่วม ตอนนี้ให้เข้าร่วมทุกรายวิชาก่อนนะครับ ที่ปรากฏอยู่บนชั้นเรียนนะครับ ชีววิทยาเข้าร่วม IS1 นะครับ ชั้นเรียน ภาษาอังกฤษนะครับ ชั้นเรียน วิชาสุดท้ายนะครับ คณิตศาสตร์ หากมีรายวิชาที่นักเรียนจะต้องเข้าร่วมให้นักเรียนกดเข้าร่วมให้ครบทุกรายวิชานะครับ ต่อไปคุณครูจะแนะนำนะครับ ในแต่ละรายวิชานะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ นักเรียนสามารถกดเข้าชั้นเรียนได้นะครับ คลิกที่วิทยาการคำนวณนะครับ สังเกตว่านะครับหน้าจอหลักนะครับ ก็จะมี เมนูอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเมนูแรกก็จะเป็น stream นะครับเมนูที่2ก็จะเป็นงานของชั้นเรียนนะครับ เมนูที่3ก็จะเป็นผู้คนนะครับ stream นะครับ ก็จะเป็นหน้า stream หลักนะครับ ที่คุณครูได้มอบหมายชิ้นงาน แต่ละชิ้นงานให้นักเรียนนะครับ ถ้าคุณครูมอบหมายชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ จะปรากฏอยู่ที่หน้า stream นะครับ หรือนักเรียนสามารถเข้า เมนูงานของชั้นเรียนได้นะครับ เพื่อเข้าดู งานต่างๆที่คุณครูได้มอบหมายไว้ให้นะครับ นักเรียนก็สามารถเข้าทำกิจกรรมต่างๆ ภายในงานของชั้นเรียนได้นะครับ ผู้คนนะครับจะเป็น นักเรียนที่เข้าร่วมนะครับในชั้นเรียนนะครับทั้งหมดนะครับ รวมถึงครูผู้สอนด้วยนะครับ ครับสำหรับวิธีการเข้าร่วม ชั้นเรียน Google Classroom ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ EP ถัดไปคุณครูจะแนะนำวิธีการทำใบงานและใบกิจกรรมต่างๆที่อยู่ใน Google Classroom ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ